มีหลายคนถามสมศรีว่า อิหยังหลับนอน <laughs> เหมือนคืนตะวาเหมือนตะวาเนาะโพสต์คลิปตอน เที่ยงคืนหรือตีหนึ่งนี่แหละ นอนหลับเจ้าเห็นข่าว แม่สายอะอย่างก็ได้เชียงรายแล้วนอนหลับ กินข้าวก็ได้สมศรีนอนกำหลับหลับกำเดียวก็ตื่นอ่ะพอเปิดไปตรงไหนก็มีแต่ข่าวเนาะ ข่าวเห็นหมาแมวโอ้ยอยู่บนหลังคา สมศรีนอนหลับถ้าเกิดเป็นญาติพี่น้องเขาจะเนี่ยจะได้เนาะ น่ะสมศรีก็คิดหนักนอนหลับแต่น่ะนอนคิดมันตั้งติดตาสมศรีอยู่หั่นน่ะ แมวตัวนั้นอยู่บนหลังคาดูน่าเอ็นดู หมาลอยน้ำมาดีนะมีคนช่วยได้ แล้วก็ข่าวเนาะ มันนอนโน้ตได้แต่น่ะเนาะ ถ้าเป็นญาติพี่น้องเขาอยู่ตรงนั้นเขาจะจะได้ถ้าเป็นตัวเขาอยู่ตรงนั้นเขาจะเขาจะเก่งเหมือนเขาหรือเปล่านี่นะ เฮลิคอปเตอร์บินอยู่ทางบนเนาะคนที่เป็นท้ายมาเนาะคนติดบนหลังคาเต็มหมดเนี่ย บางคนก็หนาวเนาะ โอ้ย พอป้าคนนั้นออกมาสั่นมาก ดีนะก็ขอบคุณกู้ภัยแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้าไปช่วย ขอขอให้ทุกคนดูแลตัวเองนะเจ้า สมศรีก็มูจะจะได้ก็นอกจากจะส่งกำลังใจไปให้ มันนอนหลับแต่นะคิดอยู่ขนาดนั้นสิ นอนกับตาลับตาปุ๊บก็ต้องจะหันหันคนติดอยู่ในบ้านเนาะ เปิดประตูก็ได้เพราะน้ำมันดันอยู่นะเนาะ คนกันมันต้องบางคนก็ต้องตุบประตูช่วยกันตุบประตูประตูตุบหน้าต่างตุบอย่างออกมา คนก็ทรมานอยู่แล้วไหนจะสัตว์แถมเนาะสัตว์เลี้ยงแถม หมาเลยแมวเลยโอ้เห็นแมวตัวนั้นอยู่บนหลังคาได้ดูสั่นยงยงสมศรี พอสมศรีหันปุ๊บสมศรีรีบย้ายไปช่องอื่นเลยเพราะว่ามันมันทำใจไม่ได้แต่นะ เมื่อนี้ก็ยังตกอยู่ฝนนะแต่มันจะอย่างมาตกตั้งเพศแต่ฝนอย่างเตือนเนาะ น้ำก็ไหลแห้งแห้งเข้าไปช่วยเหลือคนก็ได้ เอ็นดูแต่ถ้าเป็นญาติพี่น้องเราอยู่ตรงนั้นเราจะจะจะแดน เอาใจเปิ้ลมาใส่ใจตัวเนาะ ถ้าญาติพี่น้องเราอยู่ตรงนั้นเราจะจะแดน คิดนะทุกสิ่งคิดคืนหุ่ง นะบางคนว่าทุกสิ่งคิดอย่างคิดเจ้า คิดตลอดเวลา เรื่องจะอี้เนาะภัยธรรมชาติเนี่ยมันน่ากลัวแต่นะ เอ็นดูเปิ้นน่ะ สมมุติว่าตัวเขาไปอยู่ตรงนั้นเลยเนาะ กับญาติพี่น้องเขาไปอยู่ตรงนั้นนะเขาจะจะได้เนาะ มันร้ายแรงขนาดนักเลยเนาะปีเนี้ย เหียตะบัดได้จานั่น เฮ้ย สมศรีนอนหลับแต่นะสมศรีอะตื่น หลับตั้งแต่ เอ่อตอนทุ่มเอ้ยสามทุ่มสมศรีนะ สามทุ่มเที่ยงคืนตื่นเลย ได้รับสองชั่วโมงอะตื่นแล้วก็นอนจะได้ก็นอนหลับสมศรีอะ เข้าไปใน เฟซบุ๊ก อะ ก็มีแต่ข่าวน้ำท่วมนี่แหละเจ้า สมศรีก็เข้า สมศรีก็ พอเห็นแล้วมันน้ำตาตกน่ะอืมเนาะพอเห็นแล้วก็น้ำตาตก พอเห็นก็น้ำตาไหลอะเอ็นดูอะ เอ็นดูทั้งคนจ่วยเอ็นดูทั้งคนคนจ่วยก็เก่งมากเอ็นดูทั้งคนที่ติดอยู่ในหั้นเนาะ ในเดือนสีว่าถ้าเป็นญาติพี่น้องเขาจะเนี่ยจะได้เนาะ ทรมานหัวใจขนาด ทรมานหัวใจแต่นะ สมศรีก็ขอเอาภาวนาให้ฝนตก ให้มันยั่งเถอะเนาะ ยั่งก่อนถ้าฝนจะได้ช่วยคนออกมาได้เนาะ ปีนี้มันหลายแรงขนาดขอให้ทุกคนปลอดภัยนะเจ้า ส่งกำลังใจเพื่อเจียงไฮ้ขอขอให้ทุกคนปลอดภัย ทุกๆท่านนะคะสู้ๆนะเจ้าต่อไปกะ ภาคกลางก็ต้องรอรับ น้ำมันมาแน่ๆนะเจ้า ขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมนะเก็บของอะไรอย่างให้เรียบร้อยนะเจ้า บ้านไผ่ที่เคยท่วมก็ต้องระวังไว้นะเจ้าภาคกลางเนาะ ทุกคนนั่นแหละเจ้าจะปิประมาทภัยธรรมชาติมันมาแบบเร็วมากนะมันเอาหยังมันตันทางที่ดีก็เตรียมตัวรับไว้เลยเจ้าเตรียมตัวรับมือไว้เลยภาคกลางนะ เนาะเพราะน้ำมันมามันหยุดหย่อนถ้าฝนตกมันย่างแหม มันจะมาแหมต่อได้มันหู้เนาะ คนภาคอย่างในเมืองจีนก็ปล่อยน้ำมาติ๊กๆอ่ะ มันจะมานักน้ำอยู่น่ะนะน้ำนะสมศรีว่าถ้าฝนตกจะอีน่ะเนาะ ภาคกลางก็ต้องระวังนะเจ้าเตรียมรับมือแล้วก็เก็บของขึ้นตีสูงอย่างอย่างได้ อันไหนตีละได้ก็ละละไว้ก่อนเนาะ หาที่อยู่ ที่มันรอบขอบ กว่านี้น้ำมันมาเร็วมันเอาอย่างมันตันนะเจ้า สมศรีก็ขอส่งกำลังใจไปให้ทุกคนนะเจ้า สู้ๆทุกคนนะเจ้า สวัสดีเจ้า